M50 Ontos คือยานเกราะพิฆาตรถถังของสหรัฐอเมริกา พัฒนาขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพื่อให้หน่วยนาวิกโยธินมีอาวุธต่อต้านรถถังที่เบาแต่แรง จุดเด่นที่สุดของ Ontos คือ การติดตั้งปืนไร้แรงสะท้อนขนาด หนึ่งร้อยหก มิลลิเมตร ถึง หก กระบอกบนรถคันเดียว สามารถยิงพร้อมกันหรือยิงต่อเนื่องเพื่อถล่มเป้าหมายในเวลาอันสั้น ตัวรถมีน้ำหนักเบาและเกราะไม่หนามาก จึงไม่เหมาะกับการขับออกไปยิงสู้กับรถถังหนักแบบซึ่งหน้า แต่จะใช้วิธีแอบเข้าตำแหน่งยิง ยิงถล่มอย่างรวดเร็ว แล้วรีบเปลี่ยนที่ทันที เพื่อลดความเสี่ยงก่อนที่ศัตรูจะยิงตอบโต้ M ห้าสิบ Ontos ถูกใช้งานจริงในสงครามเวียดนาม และกลับกลายเป็นอาวุธสนับสนุนภาคพื้นดินที่มีประสิทธิภาพ แม้แนวคิดจะล้ำ แต่ข้อจำกัดด้านการบรรจุกระสุนและความปลอดภัยทำให้มันปลดประจำการไปในเวลาต่อมา นี่คือยานเกราะที่เล็กแต่ดุดันเกินตัวในยุคสงครามเย็น